สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามเข้ามาก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องการ insert outboard gear นะครับนะครับ ตัวนี้นะฮะ กับตัว Behringer เอ็กซ์ สามสิบสอง หรือ Midas เอ็ม สามสิบสอง นะครับ ว่าถ้ามี Analog แล้วเราจะ insert ยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ช่องที่เราจะ insert ได้ก็คือช่องนี้นะครับ ช่อง aux ให้มันถ่ายไม่เห็น ช่อง aux in นะครับ ที่เป็น ที อาร์ เอส พวกนี้นะครับอ่าตอนนี้ผม insert ที่นี่ครับ ช่อง aux in สี่ นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผม insert ช่องนี้ aux in สี่ นะครับ aux in สี่ แล้วเรา set up ยังไง เราก็มาดูที่นี่ครับ ไปที่ routing นะครับ กด routing ว่าแล้วเลือกนะครับ นี่ aux out aux out เสร็จปุ๊บ เราก็สมมติว่าผมเป็น aux out สี่ ผมก็แค่เซตให้มันเป็น insert นะครับ ปกติมันจะเป็นพวก input หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เออเป็นเป็น output ช่องนี้อิสระนะครับ เราจะเซตเป็น output ไหนก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็น insert แล้วก็ select ให้เป็น insert นะฮะ พอ insert เสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่ channel ที่เราจะ insert outboard ตอนนี้ผมเลือกเป็นอ่า channel สิบหก นะครับ channel สิบหก ผมเข้าเข้าไปอ่ะผม select channel สิบหก เข้าไปปุ่ม home ก่อนนะครับ ปุ่ม home ปั๊บแล้วไปที่ configuration นะครับ config เสร็จปุ๊บ เลือกตรงนี้ insert นะครับ เราจะ insert ไล่ ถ้าเป็นพวกนี้คือ insert ใน rack นะครับ แต่ผมต่อที่ช่อง aux สี่ ผมเลือก aux สี่ แล้วก็นี่ครับ กด insert เข้าไปนะครับ แค่นี้ครับ มันก็สามารถ insert พวก analog board ข้างนอกได้นะครับ หากมีใครสงสัยก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ส่วนจะว่างตอบหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ